สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันศุกร์ที่ 15 มีนาคมนี้นะครับ เอาวันนี้วันศุกร์ด้วยนี่ ราคาทองที่เคลื่อนที่แบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนว่า แล้วถ้าเราสามารถนับเป็น Elliott Wave ได้ไหม แล้วการนับใน Elliott Wave เนี่ย ในที่มันเคลื่อนที่เป็น Triangle นับยังไง ต้องประกอบไปด้วยกี่คลื่น แล้วจบแล้วมันจะมีทิศทางขึ้นหรือลงกันแน่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เช้าเหรอ โอ้ นี่เช้าจริงพี่นะครับ ยังไม่8โมงเลยอ่ะ เริ่มกันว่ากองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะครับ คงทองเท่าเดิม 816.86 ตัน นี่เป็นราคาปิด 2,161 แต่เช้านี้งั้นขึ้นนะ <laughs> เช้านี้นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าต่ำไปเลยนะ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญแหมส่งท้ายวันศุกร์หลายตัวซะด้วยตอนทุ่มครึ่งนะครับ ตัวแรกก็เป็น Empire State Manufacturing Index เป็นดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขานิวยอร์กนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเลขเดิมติดลบ 2.4 ครับ คาดการจะติดลบระดับติดลบ 7 เลย อย่างนี้คาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ ตอนทุ่มครึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งคือ Import Price หรือตัวเลขนำเข้านะครับ ตัวเลขเดิม 0.8% คาดการว่าจะออกมาที่ 0.3% คาดการส่งผลบวกต่อทองครับ ทุ่มครึ่งนี่สัญญาณส่งเป็นบวกแล้ว 1 แล้ว 2 ทุ่ม 15 เป็นตัวเลขที่เราจะเห็นว่าความสำคัญมันจะ drop ลงมาหน่อยเนาะ Industrial Production นะครับ หรือตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ 0.1% คาดการ 0% ครับ อย่างนี้ก็คาดการส่งผลลบนะครับ ต่อ 2 ทุ่ม 15 Capacity Utilization Rate เป็นอัตราการใช้กำลังการผลิตนะครับ ตัวเลขเดิม 78.5 คาดการ 78.5 ก็คือคาดทรงตัวไม่ได้บอกไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้นนะ 3 ทุ่มเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ นั่นคือในส่วนของ Consumer Sentiment เป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ตัวเลขเดิม 76.9 นะครับ คาดการว่าโอ้ยเชื่อมั่นนะเศรษฐกิจต้องดีในความเชื่อมั่นมันสูง 77.1 คาดลบเลยนะครับ พอดีเมื่อเช้าไปนั่งอ่านนี่คือตัวเลขที่พี่ๆจะเจอคืนนี้ เมื่อเช้าผมนั่งอ่านข่าวอยู่ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเล่ายังไงดีข่าวใหม่ มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่เยอะจริงๆนะ เมื่อเช้ามีเวลาตื่นเช้า ค้างใส่เฟือกไง ไปใส่บาตรไม่ได้ ว่างเลยเช้าซะด้วย นี่คือตัวเลขที่พี่ๆเจอเมื่อคืน อันนี้ผมเล่าให้ฟังสรุปให้ดีกว่า เมื่อวานตอนประกาศตัวเลขใช่ไหม บางท่านอาจจะมองว่า เอ้า แล้วตัวเลขอะตกลงมันเนี่ย PPI Core PPI เนี่ยเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อสำหรับดัชนีราคาผู้ผลิต เวลาเหลือ พี่จะเห็นเลยว่าตัวเลขเดิมมัน 0.5 คาดการณ์ 0.2 ออกมา 0.3 คือตัวเลขเนี่ยมันมากกว่าตัวเลขเดิม ถูกไหมครับ คือเงินเฟ้อมันเพิ่ม พี่ พอเงินเฟ้อมันเพิ่มเนี่ย จริงๆมันควรจะบวกทองถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะมองไม่เหมือนกันกับตัว CPI ไม่เชื่อลองไปเปรียบเทียบดูได้นะครับ พอตัวนี้มันออกมาเนี่ยมันมาก เห็นไหมโอ้มากลบพี่ ตัว PPI กับ CPI พี่ๆในห้องนะครับ เอากระดาษมาจดนะครับ CPI กับ PPI เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อเหมือนกัน เป็นดัชนีราคาผู้บริโภค ส่วน PPI เป็นดัชนีราคาผู้ผลิต เวลาการมองเปรียบเทียบในตอนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเมื่อคืนส่งผลลบเนี่ยชัดเลยนะครับ พอเงินเฟ้อมันเพิ่มเนี่ย นอกจากตัวเลขที่มันออกมาส่งผลลบด้วยตัวนี้นะครับ ลองศึกษาก่อนนะ ถ้าใครจะถามนะครับ ผมพยายามอธิบายแล้วนะ ว่า CPI กับ PPI มันมองไม่เหมือนกันนะ คราวนี้เรามาดูในส่วนนี้ต่อว่า เอ้า ถ้าเงินเฟ้อมันดูเพิ่มแบบนี้ก๊อฟมันมีโอกาสทำให้เฟดเลื่อนไง ไอ้ประชุมเนี่ย เท่าไหร่19 20 ที่จะถึงเนี่ย ผมเชื่อทุกคนก็คาดเหมือนกันอยู่แล้ว ว่าเขายังไม่ทำอะไรหรอก ว่าขอดูตัวเลขหรืออะไรจะมีคำกล่าวอ้างแบบนี้แน่ๆ เขาไม่รีบทำตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้วพี่ ส่วนมากจะไปทำตั้งแต่ช่วงกลางปีนะครับ เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวที่ไปหาอ่านบทความการแถลงของคุณเจอโรม โพเวลมานะครับ ไม่ได้ใส่ความคิดส่วนตัวนะบอกก่อน อันนี้ก็เป็นตัวเลขในส่วนของเนี่ย core retail sale retail sale เนี่ย เป็นยอดค้าปลีก สิ่งที่เราเห็นเลยคือมันน้อย เห็นไหมครับ มันน้อยกว่าคาดการณ์หมดอะอย่างเงี้ยคือส่งผลบวกต่อทองนะครับ ขนาดมีบวกอะขึ้นไม่ได้เลย มีถูกกดเมื่อคืนจาก unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ เนี่ย คาดว่าคนตกงานจะมาขอใช้สิทธิ์ 218,000 ใช่ไหมขอใช้น้อยไง ขอใช้น้อยก็ลบทองนะครับ Business Inventory นะครับ เป็นดัชนีเป็นสต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจ ตัวเลขเนี่ยออกมา 0.2 ออกมาน้อยครับ เห็นไหมครับ 0%บวกเลยครับต่อทองอ่ะคราวนี้เราก็พอจะรู้คร่าวๆแล้ว เช้านี้ที่นั่งอ่านนะเขาพยายามอธิบายเรื่องพวกนี้ แต่ผมสรุปให้เลยคือถ้าพี่ไปอ่านในบูมเบิร์กในรอยเตอร์ใน CNBC เมื่อเช้านั่งอ่านเหมือนกันหมดเลยคือ ตัวเลขออกมามาก จะส่งผลให้เฟดน่าจะขยายเวลาการปรับลดอัตราดอกเบี้ยประมาณนี้นะครับไปต่อเนาะประเด็นคืออันนี้เป็น เป็นสมาคมค้าทองนะครับ สมาคมค้าทองตอนนี้มันเช้ามันยังไม่เปิด เมื่อวานมีการปรับราคามา2ครั้ง สิ่งนี้อันเนี้ย ผมเล่าให้พี่ฟัง เป็นการประเมินสถานการณ์ในช่วงเช้านะครับ เวลาถ้าพี่เห็นเมื่อวานเปิดมา 36,700 ตอน 9 โมงถูกไหม แล้วก็ ใช้ราคาปิดตอนเที่ยง 45 พูดง่ายๆว่าพอเข้าช่วงบ่ายเนี่ยไม่มีการปรับเปลี่ยนราคาอีกเลยนะครับ 36,650 นะครับ รับซื้อคือ 36,550 คือเช้าเนี้ย spot gold ปรับตัวลง นะครับ เช้านี้นะ มันไม่ใช่ 2,175 หรือ 2,170 เขาอยู่ที่ 2,160 ต้นๆเองตอนนี้นะครับ เพียงแต่ว่าค่าเงินบาทมันไม่ใช่ 60 กว่า มัน 70 กว่า คือบาทมันอ่อน spot gold ปรับตัวลงแต่บาทอ่อน ผมว่า เป็นความเห็นส่วนตัวนะ มันไม่ได้ลงระดับแบบ 10 เหรียญนะพี่ ส่วนตัวมองว่า ไม่น่าเปลี่ยน เพราะบาทมันอ่อน เดี๋ยวเช้าก็รู้ ดูซิว่า spot gold ปรับตัวลงอ่ะ แต่ถ้าบาทอ่อนค่า ราคาจะเปลี่ยนไหม ส่วนมากมักไม่ค่อยเปลี่ยนครับ อาจจะราคานี้ก็ได้นะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันต่อว่า นี่ไง 35.79 อ่ะ พี่คิดดู เอาที่ไหนไปลงอ่ะ แท่งไม่ลงหรอก ไม่ขึ้นก็บุญแล้วอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่าเลย คราวนี้มาดูกันว่า จากการประเมินสถานการณ์ ถ้าตัดไอ้พวกตัวเลขเส้นๆพวกนี้ออกไปหมดเลยนะ ดูการเคลื่อนที่นะพี่ เป็นการปรับตัวลงแล้วเด้ง สิ่งที่เราเห็นคือไอ้ความสูงเนี่ย ผ่านก็ไม่ผ่าน เด้งมาแถวเนี้ย จุดต่ำมันยกพี่เห็นไหมเนี่ย จุดต่ำมันยก มันยกหมดเลย พอเราเห็นแบบเนี้ย เราก็ค่อยใส่สมการตัวเลขเข้าไป พอเราใส่สมการตัวเลขฟิโบนัชชีแบบ retracement นะครับ สิ่งที่พี่ๆจะเห็นคือ มันไม่หลุดต้านเว้ย 36.02 ไม่เกิน 36 สลึงแน่นอน แล้วปรับตัวลงมา แถวนี้ไม่หลุดจุดต่ำมันยก ถ้ามองในมุมที่ผมเห็นนะ เปล่าๆนะ ถ้าข้างล่างเป็น x รวบทั้งคลื่นเลย ตรงนี้เป็น A มันจะมีวิธีคิดอยู่ 2 รูปแบบ ตรงนี้ไม่หลุด พี่เห็นไหมครับ เนี่ยรับ 2 รับเนี่ย 3564 3526 เป็นรับที่แข็ง ถูกไหมครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้น่าจะเป็น B ถ้าตรงนี้เป็น B โอกาสที่จะเบรก 36.02 ขึ้นไปหาขา C ข้างบน สูงมากครับ สูงแบบคือโคตรสูงอะ่ะ ได้นะ โซนนี้เลยวิ่งโซน 37 เลย ประเด็นคือ แล้วถ้าเกิดแถวเนี้ยก๊อฟเนี่ยมันไม่ผ่านนะน้อง แล้วถ้าเกิดมันลงอ่ะ ง่ายง่ายเหมือนกัน ถ้าตรงนี้เป็น B ไม่ผ่านพักตัวอีกชุดหนึ่ง ผมให้ลึกยังไงก็ไม่หลุด 34 บาท แสดงว่า X ขึ้นมา A พัก B ลึก ถ้า B ลึก C จะไม่ยาวมาก นะครับ C มันจะสั้นๆหน่อย เพราะถ้าตรงนี้ลึก โอกาสที่จะถึง 36 บาท ผมเอาถ้ามันลึกมากนะ โอกาสถึง 36 บาทสลึงเนี่ย ก็แทบจะอ้อนวอนฟ้าดินแล้วล่ะพี่ รู้ได้ไง ถ้ามีเผื่อใครจะมีความคิดถามว่า มั่วว่าวะก๊อฟถ้ามันลึกอย่างนั้นทำไมมันไม่ไปไกลอ่ะ ในทฤษฎีของ Elliott Wave อันนี้ อ้างอิงทฤษฎีนะ คือเรียนมาไง ถ้าหากว่าตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ถ้ามันพักสั้นๆอ่ะ พูดง่ายๆ อีกชุดหนึ่งอ่ะ ใช้ความยาวชุดนี้วัดหาเป้าก็ยาวอย่างนั้นอ่ะ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดมันพักตรงนี้ลึก ความยาวชุดนี้จะยาวสักเท่าไหร่ล่ะ ถ้าวัดตั้งแต่ชุดลึกๆขึ้นมา มันจะขึ้นสูงเหรอ ถูกไหมครับ ไม่สูงแล้วถ้างั้น แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นคือบาทอ่อนน่ะ แน่นอนน่ะ โอ้ 79 แล้วเนี่ยพี่ดู 35.79 ยิ่ง ราคาไอ้ตัวค่าเงินบาทพูดผิด ค่าเงินบาทยิ่งปรับขึ้น สปอตลงเหรอ ลงดิ จริง ผมเอาแท่งไม่ลงด้วยถ้าบาทอ่อนเนี่ยนะครับ ค่าทองคำแท่งเป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวผมนะ 36,670 700 อะไรเนี่ย ผมว่าโซนนี้ต้านเลยอะ เพราะถ้ามันเบรกได้ มันไม่ใช่ขึ้นอีก 200-300 นะพี่ เกือบพันน่ะ 600-700 บาท พี่ๆในห้องโน้ตไว้นะครับ อ่ะไปต่อเนาะ เดี๋ยวพูดยาวไป คราวนี้เรามาดู XAU นี่ ใน time frame 4 ชั่วโมง สิ่งที่พี่ๆเห็นในชุดนี้ อันนี้อารัมภบทนิดนึงนะ พี่จะเห็นว่าแท่งเนี่ยตอนนี้ขึ้นนะครับ ขึ้น ตีออกข้าง สิ่งที่เราเห็น ไอ้ที่มี volume เนี่ยตรงเนี้ย มัน break high ถ้าหน้าก็ไม่บัง พี่น่าจะเห็นนะครับตรงเนี้ย แล้วมันตีออกข้าง เอาคราวนี้ขึ้นแท่งใหญ่เลย ใหญ่กว่าเดิมอีก แล้วตีออกข้าง เวลาขึ้นแล้วตีออกข้างเหมือน จะไปไม่ไป จะไปไม่ไปอะไรเงี้ย ไม่ได้พักลึกๆอ่ะ เป็นแบบ เป็น triangle นะ เป็นตีออกข้าง เป็น flat อ่ะ แบนๆเนี่ย ส่วนมาก พี่ๆในห้องโน้ตไว้นะครับ มักขึ้นครับ มักขึ้นต่อครับ ในภาพนี้เฉลยทุกอย่างว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ประเด็นคือตรงเนี้ยไม่อยากรู้ละ อยากรู้ว่าไอ้ที่ขึ้นพัว เคลี้ยงปุ๊กลงมาเนี่ยใกล้ๆโซนเดิม ยิ่งขึ้นยิ่งเตี้ยเห็นไหม ตีเส้น trend line ลากเส้นเลย slope ลงมา แถวนี้ถ้าตีเส้น trend line ง่ายๆ ก็จะเป็น descending ครับ นะครับ เป็นสามเหลี่ยมขาลง แบบ basic เทคนิคนะ พอเราวัดด้วยสมการตัวเลขสิ่งที่เราเห็นในชุดนี้เราก็จะเห็นว่า ชนแล้วก็ไม่หลุดเนาะ เด้งสูงด้วย พักลงมาเอาซะลึกเลย เนี่ย แถวจุดขึ้นเลย ไม่หลุดเด้งกลับแต่ความสูงเริ่มเตี้ย อันนี้เริ่มชนโซนเดิม ฉะนั้น 2,155 เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ถามว่าเสียทรงขึ้นหรือยัง ถ้าไม่หลุดไม่มีทางครับ ไม่หลุดไม่ลงอ่ะ จริงๆ ไม่มีทางลงด้วย ถ้าไม่หลุดนะ จะมีแนวต้านสำคัญ 2,173 และ 2,195 อันนี้นี่ถ้าเบรกอันเนี้ยพี่เจอ 2,200 บวกเลยนะ จะ 2,220 30 วันนั้นค่อยว่ากัน เดี๋ยววัดให้ดู เพียงแต่ว่า เราจะเห็นว่า เอ้า มันเป็นสามเหลี่ยมขาลงเกิดลงไม่หายนะเลยนะน้องก๊อฟ หนักเลย คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่า ไอ้ที่มันเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเรามาดูแบบสั้นนะ เราจะมีมุมมองการเห็นอีกแบบหนึ่งเลยพี่ เดี๋ยวเรามาดูนะ คือหลุดหนักเลยนะ พี่ผมเรียนก่อนนะ เนี่ย 2,130 ถึง 2,110 กว่านี้ มันเอาพี่จริงนะ โซนนี้เลยนะ ประเด็นคือมันไม่หลุด ไม่หลุดทรงขึ้นไม่เสียนะ บอกก่อน เรามาดูกัน อันนี้สอนให้ต้องคอยดูเวลานะ เพราะถ้ามันเลยแสดงว่าลูกมีโอกาสตื่น นะ คราวนี้ก็ อันนี้เป็น XAU แท่งละ 1 ชั่วโมงนะครับ ไอเนี่ย 7 โมง 6 โมง ตี 5 ตั้งแต่เปิดมาราคาก็แก๊กอยู่แล้วเนี่ย 2,162 นะครับ ก็สูงกว่าตอนที่ตลาดปิดนิดน้อยนะ ใครที่ไม่เคยฟังก๊อปมาก่อนเลย ไม่มีความรู้ในเรื่องกราฟอะไรพวกนี้ พี่ทำหัวโล่งๆเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งท่องด้วยนะ ผมจะเล่าให้ฟัง เนี่ยวิ่งขึ้นพวกพระติดจรวดขึ้นมาแถวเนี้ย จุดที่สูงที่สุดเนี่ย เราจะตั้งสมมติฐานว่าไอเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นก่อน ใส่เครื่องหมายเป็น x ก่อน ลงมาชั่วชั่วทั้งชุดนะครับ หล่นลงมาโซนรับเดิมเห็นไหมเนี่ยโซนรับเดิมเป็น A เด้งตีเส้น trend line เลย ชนพึบ ไม่ผ่านวิ่งลงอ้าววิ่งลงก่อนนะ ค่อยใส่B ไว้ หล่นลงมาใกล้โซนเดิมจุดต่ำเริ่มยกเป็น C สิ่งที่เราจะเห็นถัดจากนี้คือ ยิ่งลงการเคลื่อนที่ยิ่งแคบ การเคลื่อนที่เป็น triangle ของ Elliott Wave จะประกอบไปด้วย 5 คลื่นเสมอครับ 5 คลื่นจะประกอบไปด้วย x ใช่ไหมเป็น A เป็น B เป็น C เป็น D เป็น E ประเด็นคือ ในชุดนี้ เบรก อันนี้ยังไม่ใส่ตัวเลขนะ เล่าให้ฟังก่อน ถ้าเบรกสูงกว่า เส้นนี้ขึ้นมาได้ ฟึบ ไปเลยนะ ไปเลยครับ แล้วถ้าเกิด C เนี่ยเกิด D มันไม่ถึงแล้วน้องก๊อฟมันหล่นลงมาก่อนล่ะ ยังไงก็ได้มันจะประกอบไปได้ด้วย 5 คลื่นมันจะสั้นๆ การเคลื่อนที่จะเป็นซิกแซกเสมอ ดูดิ เนี่ย เห็นนะ เป็นซิกแซกเสมอ ฉะนั้น ถ้าเกิดเบรก เส้น trend line นี้ขึ้นไปได้ พี่เจอ 2,180 ถึง 2,195 เลยครับ เบรกไหม ก็มันไปไม่ได้วะน้อง มีแนวรับ 2,156 ถึง 2,151 ไอเนี่ย ไอจุดที่มันชนๆเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยผมใส่กรอบไว้ให้พี่แล้ว ไปทางไหน เบรกทางไหนไปทางนั้นเลย ถ้าเบรกกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ ถ้าว่าด้วยก็มีโอกาสจะปรับตัวลงข้างล่าง จะปรับตัวลงลึกไม่ลึก เราจะมาวัดกัน ถ้านี่เป็นจุดต่ำ ผมก็ตีฟิโบนัชชีแบบ extension แบบยืด ผมอยากรู้ว่า แล้วถ้าเกิดเขาผ่านไม่ได้จริงๆ แล้วเกิดมันหลุดเนี่ย บริเวณ 2,156 ถึง 2,151 ถ้าหลุดไปจริงนะ จะมีแนวรับสำคัญตรงไหนบ้าง ที่ถ้าคนชอบซื้อ ผมอวยให้คนชอบซื้อก่อนเลย ถ้าหลุดใช่ไหมพี่ แต่พี่จะซื้อจากแถวนี้พี่ลองดูเลย 2,145 เด้งไหม ถ้าเด้งได้เท่าไหร่คือเท่านั้นปิดจ็อบได้เลยครับ เส้นฟิโบนัชชีกับเส้นค่าเฉลี่ยมันกองมัดรวมกันแสดงว่าเส้นแถวนี้มีนัยยะสำคัญ จดไว้นะครับ พี่ๆในห้อง VP อ่ะพี่จดไว้นะ เพราะพี่จะเจอบ่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดหลุดจากโซนนี้ตรงนี้จะเป็นแนวรับสำคัญถัดไปเลยครับ 2,132 ครับ ถ้าหลุดอันนี้ลึกได้ขนาด 2,110 กว่าเลยพี่ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ไว้ให้ เพราะว่ามันยังไม่หลุด เอาไว้หลุดก่อน เดี๋ยววัดให้ดูพี่จะเห็นเลย เราคุยกันก่อนเหตุการณ์จะเกิดเนี่ยผมเรียนก่อนนะ ผมไม่มานั่งคุยซ้ำ อันนี้มันเกิดมันจะเป็นอันนู่นอันนี่อะไรเงี้ย เสียเวลาไม่ได้อะไรไม่ใช่อะไร ประเด็นคือจะมีแนวต้านโซนเนี้ย 2,171 ถึง 2,167 ผมขออธิบายเพิ่ม ถ้าเป็นในรูปของ Elliott ถ้าเป็น A เป็น B เป็น C ถ้าตรงนี้เป็น D ไม่ผ่านนะ คือไม่ผ่านตรงนี้นะ ไม่ E ไม่อะเลยนะ แล้วเริ่มพักลง ถ้าตรงนี้เป็น D ชุดนี้เป็น E อาจทิ้งเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็น D เนี่ยแถวเนี้ย แล้วดันขึ้นสูงเลยนะครับ แล้วเกิดพักตัวน้อยๆ ไม่ได้หล่นลงมาถึงแถวนี้นะ มันจะขึ้นเป็น E ฝ่าฟึบขึ้นไปเลยครับ มันจะประกอบไปด้วย 5 คลื่น พูดง่ายๆเลย นี่คือการนับ Elliott Wave แบบสามเหลี่ยมหรือ Triangle นะครับ ทุกคลื่นจะประกอบไปด้วยเป็นท่อนๆเสมอนะ อันนี้คือเรื่องสำคัญ ดูไม่เป็นก็หัดดูดูบ่อยๆนะครับ จบแล้วครับสำหรับเช้านี้ เอาดิเบรกด้านใดกับด้านนั้นละว่านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะจ๊ะพี่ ขอขอบคุณพี่ห้อง VP ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย ที่ทำให้เกิดเพจสถานีทองคำนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ให้การติดตามเยี่ยมชม หรือใครหลงเข้ามาดูก็ได้ ถ้ามันมีประโยชน์กับพี่พี่ก็โน้ตก็จดเอาไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเรียน สิ่งที่ผมเล่าให้พี่ๆฟัง ผมเคยสอนเรื่องพวกนี้มาก่อน สอนมานานแล้วพี่อยู่มานานมากแล้วนะครับ ในตลาดนี้ อันไหนดีมีประโยชน์ พี่เอาไปเลยครับ ผมสอนพี่เสร็จผมก็กลับลงไปเลี้ยงลูกผมมีแค่นั้นแหละ โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ